สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทัศนีย์ อินดี้นะคะ วันนี้เช้าๆนะคะ บรรยากาศดีๆ จะพาเพื่อนๆมา ดูวิธีเอาปลาข่อนค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ วันนี้ผมยังไม่หวีเลยนะคะ จะมาเอาปลาข่อน ไปเบิ่งว่าปลาข่อนมันเป็นยังไงปลาข่อนนี่หมายถึงปลาที่อยู่ในบ่อน้ำที่เหลือนิดเดียวนะคะ ตอนนี้คือทุ่งนาหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว มันก็จะมีน้ำขังอยู่เล็กๆน้อยๆอเจาะแอะแจ๊ะเขาเอ่นว่าน้ำน้อยๆค่ะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่า การเอาปลาข่อนของเราเป็นจังไดวันนี้มีคนบอกว่าอยากฟังเสียงในฟิล์มของทัศนี สวัสดีค่ะ ทัศนีเป็นคนสารคามค่ะเว้าภาษาไทยบ่ค่อยแข็งปานใดเว้าไทยก็หลุดไปลาวเว้าลาวก็หลุดมาไทยมื้อนี้สิมาเบิ่งพี่น้อง สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีจับปลาข่อนค่ะ ในที่นาของเฮานี่แหละค่ะ แปลงของเฮาหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้ว มันมีน้ำเหลืออจอแอแจอยู่ในทุ่งนาเฮาก็เลยสิพามาเบิ่งวิธีจับปลาข่อนสดๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ผมทันได้หวีย้านบ่ทันปลาข่อน มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งค่ะ นี่เลยมาฮอดแล้วค่ะปลาข่อนนะโว้ดาราของเราขอแต่งตัวนิดนึง หน้าสาวกับหน้าเขยค่ะก็นี่เพิ่นกำลังจับปลาข่อนอยู่มึงว่าปลามันหลายปานใดค่ะพี่น้องปลาเขาเอิ้นว่าปลาข่อนของแท้ค่ะมื้อนี้เขาบ่ต้องซื้อกับข้าวยามเช้าแล้วค่ะคาบเช้าบ่ได้ซื้อกับข้าวแล้ว ได้เป็นหมกเลยล่ะค่ะนี่อย่างหลายเลยเบิ่งไกลๆเลยพี่น้องเช้านี้เสียงในฟิล์มโอ้
เขาปั่นกำลังมาสั่ง
ถ้าปล่อยให้น้ำมันแห้งนะคะปลาตรงนี้ก็สิตายกลายเป็นเหยื่อของนกเป็นเหยื่อของมดที่มาเจาะเฮาเสียดายค่ะ
เขาเอิ้นว่าเป็นอาหารค่ะ
บัดนี้มันเป็นอาหารของคนได้พร้อมแล้วก็เฮาสิเอาไปเลี้ยงไว้ในบ่อน้ำตัวใดที่มันแข็งแรงมันก็สิรอดค่ะ แต่ว่า
บักเกียวเด้บักเกียวมักเบิ่ง
ตรงนี้ มันเป็นอาหารของเฮาเขาเกิดมาเป็นอาหารของเฮาแล้วก็ให้เขาเกิดมาสมกับชาติเกิดเนาะค่ะพุ่นได้หลายอยู่เด้ค่ะ มีปลาเข็งหรือปลาหมอภาษาไทยนะคะอันนั้นก็ปลาข่อลูกปลาข่อก็มีค่ะเฮาไปหมกใส่กันได้เห็นบ่ค่ะ วิถีของ ชาวนา ชาวบ้านของเฮานะคะ อยู่อย่างพอเพียง กินอย่างพอดี มีน้อยก็กินน้อย มีหลายเฮาก็แบ่งเก็บค่ะ ตัวนี้กะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพา เพื่อนๆไปเบิ่งอีหยังต่อนะคะ คลิปนี้กะ ขอ ลากันก่อนไปหนึ่งคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามทัศนีย์ อินดี้ด้วยนะคะ
ว้ายแม่ อย่าดูคน